ชื่ออะไรนะ
มีอะไรให้เฉลิมกรุงรับใช้
โอเฉลิมกรุง นี่
ขอโทษนะ
วานทีเถอะ
เรื่อง
ทำยังไงก็ได้ให้กันนิกาลงไปนั่งข้างล่าง
แล้วถ้าเกิดเขาลงมาได้อะ
ถ้ามึงทำให้เขาลงไปได้ กูให้มึงห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพันได้ไหม
ขอพระไทย
ที่ตรงนี้มันเป็นที่ของเรา แล้วเรื่องอะไรฉันจะไปนั่งข้างล่างเลย
องค์หญิง
อะไร
ลงมาประทับด้านล่างก่อน
เป็นใครเป็นแค่ขี้ข้าอย่าสะเอะมาสั่งคนอย่างฉัน
ทำไมว่าดีโอสยามอย่างนี้
ฮะ
ผิดอะไร
เปลี่ยนอะไรชื่อจังเลยเนาะ
ลงมาข้างล่าง
ไม่
จะลงไหม
เอ๊ะไอ้ที่เราเหรอ
งั้นรอแป๊บหนึ่ง
ห้าบอกว่า
ไอ้เพชรล้อม ใช่ไหมเนี่ยชื่อมึงไหมเนี่ย มีเรื่องให้ช่วยหน่อย
ทำไม
ไปเอากานิกาลงมานั่งข้างล่างดิ
ไม่พูดกับเขาอ่ะ
บอกเขาแล้วเขาไม่ฟังถ้าเกิดมึงทำได้กูให้สองพัน
ไม่ได้เสียเรื่อง
กูให้สองพัน
เหรอ
เออไปเรียกลูกมา
เราต้องกักไว้ก่อน
เดี๋ยวเขาหาตังค์ก่อนนะ
เกาะให้แน่นๆ
ตัวเองเขาอยู่ตรงนี้นะคะ องค์หญิง กันนิกา เขาให้ลงไปนั่งข้างล่างทำไมไม่ลงไป
อ้าวทำไมล่ะ ก็ฉันอยากนั่งตรงเนี้ยแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
พูดดีๆจะลงไม่ลง
เอ๊ะเป็นใครมาสั่งเนี่ยฮะฉันจะนั่งตรงนี้แล้วไงไม่
อย่าให้มีนะ อย่าให้เหลืออด
ทำไม
มันยังไง
ทำไมฉันไม่ลง
จะลงไม่ลง
ไม่
ไม่ลงเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห ยังไง
แล้วแล้ว
ปาดที่ตาสักทีนี้ไหม
ใจเย็นฉันเอง
พูดดีๆก็ได้อะโอ้ยแกนี่ต้องสะกิดกันด้วยอะ
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อนลูก
ดีมากดีมาก
ไม่ได้นะเจ้าค่ะพูดดีๆไม่ยอมฟัง ตัวเองเขากลับมาแล้ว
เมวดี
ใส่พ่อของพระไทยมากพระเจ้าค่ะ
ทางสะดวกแล้วนะลูกนะ มาลูกมา ขึ้นมานั่งกับพ่อข้างบนสิลูก
ใส่พ่อเมตตาแล้วเห็นไหม
เออแล้วนี่เจ้ารู้จักกันมานานหรือยัง
มงกุฎจะไปเกี่ยวกับไฟสายไฟ เมื่อครั้งที่ไปเรียนสำนักแดงพระเจ้าค่ะ
แล้วมันหมายกันว่าหรือยังลูก
ยังเลยเสด็จพ่อ
อ้าวแล้วจะรออะไรเราเหรอ
เอาแล้วกระหม่อมฉันมีแหวนมั่นแหวนมั่นกนิกาแล้ว
เออ พ่อก็ลืมไป
แล้วกลับมาได้หรือเปล่าเสด็จพ่อ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจัดการให้ กนิกาลูก
อะไรอะเบคะ
อีหนู พ่อยืมแหวนหน่อยได้ไหมลูกเหรอ
แหวนอะไรอะเบคะผมจะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็แหวนที่หนูสวมใส่ไงลูก
ฮะ
พ่อยืมแป๊บได้ไหมลูก
ไม่
ถ้ายืมไม่ได้เอามาแลกกับพ่อก็ได้อะเดี๋ยวพ่อให้วงใหญ่ก่อนนะ
หม่อมฉันชอบวงนี้ยังไงก็ไม่
นะแป๊บเดียวนะลูกนะ
แล้วอะไรจะมาให้ล่ะแหวนนี่มันเป็นแห ของหม่อมฉันนะ
นะจะพอนะลูกนะ
เอ๊ะก็เป็นคู่มันเขาให้มาผมจะไม่ให้หรอก
ไอ้สะพานพุทธ
เรียกพหุรัตน์ทำไม
ยิ่งไปยิ่งกลับไปไกลแล้ว
ทำยังไงก็ได้นำแหวนที่นิ้วกันนิกามาอยู่ที่
จะเข้าประตูน้ำ
เพชรรุ่งให้ได้
และถ้าเกิดพหุรัตน์ทำได้
ถ้าพระอุรัตทำได้แล้วกูให้มึงห้าพัน
ขอไปไทยหมื่นนึงแล้วนะ
เออ
องค์หญิง ขอแหวนคืน
อะไร อ่ะแหวนนี่มันเป็นแหวนของฉัน
เรียกรางวัล
เรื่องอะไรฮะ
นะ
ตาไม่ค่อยดี
ตาไม่ดีนะมึงนะ
หายด้วยฮะ
ไหนว่าคนอื่นเขา
มัวอยู่กับสองพันสองพัน
ครับ สบายใจแล้วนะ
สบายแล้ว
สบายใจ
นี่นี่พูดไม่รู้เรื่องก็ไปไกลไป
คืนนี้
ยิ่งอารมณ์ไม่ดี
นะต้องมีที่บางที่คืนเพลงนะ
อะไรอย่างนี้อีก
เดี๋ยวแรกมันเยอะ
แหวนฉันไม่ให้
เอามา
เอ๊ะไอ้นี่ดิ
เอาแหวนมา
เราหรือซะแล้วบอกว่าไม่ก็คือ
เขาเข่านะ
ไม่ก็คือไม่สิ
ไม่ให้แน่ใช่ไหม
ใช่
รอแป๊บ
เล่นสีแล้ว
อารมณ์ไม่ดีมันแน่ทางนะอย่ามายุ่ง
ไอ้เบนล้อม
ว่าไงสำเพ็ง สำเพ็งเลยเนี่ย
มีเรื่องอะไรที่มึงช่วยเหลือหน่อย
อะไร
ไปเอาแหวนจากกาลิกามาที
ไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะนี่ว่า
โห
ถ้าเกิดมึงทำได้เดี๋ยวกูให้อีกสองพัน
จูจีกับเรือที่รักยอมอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ห้ามไปไหนเลยนะคะ
ป้าบอกตอนไหนก็เอา
เย้ เอาแหวนมาดิน่ะ
เอาไอ้นี่อีกคนละ
เอาแหวนไปมั่น
พูดไม่รู้เรื่องยังไงแล้วแหวนนี่มันเป็นแหวนของฉันมาคู่มันให้ฉันมาฉันไม่ให้ละ
เจ้าของเจ้าคืน
เอ๊ะก็ฉันไม่ให้ดิ
เอาคืนนะ
บอกว่าไม่ไง
แต่ถอดไม่ถอด
เอ๊ะก็กูไม่ให้ไง
ไม่ถอดนะ
เฮ้ย เฮ้ยเพชรน้องเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เพชรน้องพอแล้ว
ไม่ควร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิง มึงเก่งมากเลย เฮ้ยพอแล้ว
โอ๊ย
มึงนี่ตาดีจริงๆเลย
มือโหดร้ายมาก
หายต่อ
เฮ้ย เข่าคู่เข่าคู่
โอ้ย
จระเข้ฟาดหาง แป๊ะ
ตัวน้อยตัวแค่ตัวน้อย
ว่าไงอ่ะ
โอ้แล้วไอ้ดาลูกกบ
น่ารู้กบ
โอ้ย น่าเกลียดมากนะ
มันแล้วยังไงเลยไอ้เจ้าของลูกกบ
ไอ้แค่ลูกกบ
ไอ้มันยากมันยางเลย
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีมึงเลยมึงเนี่ย
กูจะเป็นผู้หญิงเลยล่ะ แม่น้อยอ่ะ มึงมาทำร้ายกูได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
กูพูดกันดีๆก็ได้อ่ะ
เอาแหวนมา
ก็รู้แล้วว่าพูดกันดีๆไม่ลงไม้ลงมือกันทำไมล่ะ
แต่เรามันดื้ออะ
เรื่องที่ไหนมันก็จะบอกกันเลยกว่าจะได้แหวนมาเนี่ย
ถอดออก
เราก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ย
ลำลีลำไหล
กูจะมาทรมานมึงรู้ไหม
ถอดออกมา
แต่รู้แล้วว่ากำลังจะถอดมันก่อน มันถอกไม่ได้วะ
ถอดไม่ได้
มัน ถอดไม่ได้
ทำไมเล่า
มันปิด
แหวนมีฟิตด้วยเหรอ
มันครับมันครับ
แล้วมันคับนั่นแหละพูดไม่ถูก
เร็ว
พูดให้มันนึกอีกแล้วเดี๋ยวก็ไป
มันออกไม่ได้แถมมันจะถอดทีก็มันโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
คืนนี้ไปจอดรถรอหน่อยนะ นะเดี๋ยวสตาร์ทจอด เดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้นอนเย็นเย็นรอแป๊บนะ
ไม่ทำอะไรวะ แต่ไม่จอดรถรอด้วย
มันถอดไม่ได้อะ
ขอ
มันเอาไม่ออกอะ
จะออกไม่ออกเนี่ย
มันต้องใช้คีมมางัดออก
ไอ้เพชรร้อน
มันเอาไม่ออก
เฮ้ย
ออกไปเลย อ่ะออกไปกูไม่เอาละ
ไอ้ตอบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
นี่หลุดง่ายจัง
สังหรณ์
ขอบใจขอบใจ
เจ๋งนะ
มึงด้วยนะมึง
เฮ้ยอันนี้เมียมึงไม่เกี่ยวกัน
กระหม่อมจะสวมแหวนมั่นเลยนะพี่เจ้าค่ะ
มาเถอะลูกนั่งเฉย
จะสวมแหวนแทนหัวใจ แทนหัวใจ ให้น้องยา ก่อนเข้าหอมเราวิวา สัญญาเอาไว้ นี่คือแหวนมั่นเราสองคนนะเดียวดีถือว่าได้ดีแล้ว เห็นแล้ว แต่พ่อเขาก็ใช้มากเจ้าค่ะไม่นอนเลยไปลูกแล้ว
เลิกงามยามดีแล้วก็ สวมแหวนเลยมั่นเลย
อีกบ้าก็สูแหวนเนี่ยเข้าไปในนิ้วแล้ว
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
เรียบร้อยแล้ว
พุทเดียวเข้าเลยเหรอ
เออ
โอ้ยสู้อีนี่ไม่ได้
ทำไม
ก่อนจะเข้าควรค้างปางตายอ่ะ
ครับมีนิ้วเขาใหญ่
โอ้ยนี่พอดี
พอดีพอดี
อืมวัดกันมา อ่ะ
นี่ก็ก็สวมแหวนก็วัดกันมา
ก็วัดกันมาไงก็ให้เขา
เทวดี พ่ออยากจะรู้จังลูก ว่าเจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
หม่อมฉันเยาวดีผู้นี้เลยไหมคะ หม่อมฉันเอง เป็นราชธิดาขององค์นฤบดินทร์แห่งแผ่นดินไทยใหญ่ไหมคะ
ราชธิดานรบดิน
เสร็จแล้ว เทวดี
เอาไป